ความเป็นธรรมที่อยู่ทุกวันนี้ยาย คือว่ายายก็ไม่รู้ที่ทำเพื่อ คือว่ารู้นี่นะ มันไปอยู่ใน โดใน เมืองกว้างจางใหญ่โดกรุงในอังกฤษโด มันไปเรียนหมอมา ถึงพอได้เป็นอามาฝึกอยู่แต่ไม่รักษา พอไม่รักษาถึงพอกาเสียชีวิตไปแล้วนานแล้ว ถึงยายก็เมื่อแน่ ยายไปเอาปาล์มค่ายข้าวท่านไม่มี ก็ว่าเอาปาล์มจะเอาไปซื้อข้าวท่านนี่ซึ่งตำรวจบอกรู้มันรู้แบบนั้นถึงเอาตำรวจมาจับแม่ ถึงแม่ก็เชิญไปโรงพักกับแม่ก็ไปนั่นแหละพอให้ได้เอาเรื่องปาล์มเอาปานปนไป พอเสร็จแล้วก็ไม้ไผ่อันข้างกลองนึกดำมันแล้ว มันอยู่ข้างคลองคิดว่าค่ายได้แล้วค่ายได้ก็ว่าที่เอาไปซื้อข้าวท่าน ควันแล้วตึงโตห้ามันว่า ถ้าได้300 ปันคน150พอเสร็จแล้วตึงดีแล้วมันว่าค่ายไม่ได้ มาให้เอากระถุม ถุมแล้วตึงไม่ทีนี้แม่ก็ทำเรือ น้ำตาเลยไง หนึ่ง ตังนั้นมันได้มาตั้ง6 ล้านแค่6 ล้านเนี่ยคิดว่าเขาใกล้ที ข้อไปห้าหม้อจัก1,000นะข้อจักพันนี่ไม่จะเอามา มันว่าไม่ได้ไม่ให้ ก็แม่ก็ คิดแม่ตกก็ทำตื้อสักทีอ่ะ ก็รู้พึงไม่ได้นี่ ตอนแรกมันมาอยู่แต่มันทำไมนู้นมันอยู่กรุงดูในอังกฤษดู มันว่ามาอยู่บ้านดักเจ้าพ่อแม่ มาดูแลพ่อแม่ เสร็จเลยไม่เป็นผันนัน พอไม่เป็นผันนันก็ทำเพื่อทีนี้ แต่ก็ต้องคนดังอยู่ ไม่เคยส่งเที่ยได้ให้เลยเขาจ้านเม็ดค่ายปาล์มจะเท่าได้ก็ไม่เคยให้ ถึงแม้ว่า กันว่าเขาไม่ให้แล้วก็อย่าไปข้อได้ก็เลย มาถึงก็ถามแม่กินได้มั่ง ทางที่ยะอยู่แต่ว่าแม่ยาวเอ้ย ไม่ต้องตื่นได้ไหมแม่ สมมติว่าถ้ามันซื้อมาให้ตั้งนั่นกิน ถ้าว่าที่ถ้าเอาได้ไปลาด จึงไม่พูด คือไม่พูดนี่ มันได้แต่มันซื้อมาให้เรา บอกไม่เอาแล้ว ยะก็ไม่เอา มันไม่ก็ เท่านั้นเนี่ย นี่ก็อยากกับข้อความเป็นธรรมมันแหละนะ สงสารยายมั่งถึงยายก็แก่แล้วอายุก็76แล้ว บุพักบุยากินไปเรื่อยๆ คาดแขนกินมืออดมือก็ที่ทำตื้อพอรู้ไม่ดูแลแตนควัน ส่องก้อนพี่น้อง ไม่ใช่ว่าได้ข้อให้ดูแลยามั่งยายมั่งแต่ว่าไม่มี ตอนนี้ก็ไปก็ไม่คิดถึงไปนานแล้วก็ไม่คิดถึงไม่ตามก้าวโตก็ไม่รับ จีแดงด้วยก็ไม่รับ ก็ความช่วยเหลือจะ แกว่าเราพูดไปนั้นไปได้ก็ไม่รู้อ่ะถึงยายกับคนโม้เรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียน ก็ความช่วยเหลือเท่านี้ลูกเออถ้าดู